Is my name, это мой money rain, no.
ก็เข้าสู่ช่วงชำแหละเพลงนะครับผม ของเพลง South to North นะครับผมของ 1ST แล้วก็ชาวแก๊งของเขานะครับผม เอาจริงเพลงนี้มันแบบ โอ้โหไม่อยากจะพูดถึงอะไรมากมายนะเพราะว่ามันก็เป็นเพลงแนวสไตล์แบบแก๊งๆอ่ะก็คือพูดว่าไอ้เหี้ยแก๊งกูแม่งเท่แก๊งมึงแม่งกากแก๊งกูแม่งเฟี้ยวแก๊งมึงแม่งดากอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคือแล้วพูดว่าไอ้เหี้ยก็ กูมาทุกวันเนี้ยเพราะว่ากูแม่งกูเชิญกูเฟิร์สกูเอิร์นกูอะไรก็ช่างคือพูดแบบเหมือนเล่าอ่ะตัวเองแบบโชว์แบบความเจ๋งความเท่อะความแก๊งกูอะไรประมาณนี้มันแบบ เหมือนแบบโชว์วัฒนธรรมฮิปฮอปฝั่งแบบอเมริกาอะไรเงี้ยแบบเพลงแบบสไตล์แก๊งๆอ่ะคือแบบไม่ต้องสื่ออะไรมากมายเหมือนแต่ละคนอยากเล่าอะไรก็คือเล่าออกมาในเพลงได้เลยแบบไม่ต้องมีหัวข้ออะไรเงี้ยเหมือนต่างคนไอ้เหี้ยมึงอยากเล่าอะไรมึงเล่าเลยเล่าเลยเล่าเลยขอให้แม่งต่อกันได้แล้วแม่งจบเป็นเพลงได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ละคนก็จะมีแบบความเจ๋งความแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองอ่ะ บางคนก็จะแบบเสียงดีเสียงได้บางคนแบบใช้ auto-tune เข้ามาช่วยเข้ามาแบบให้มันดูแบบ มีอะไรมากขึ้นมีลูกเล่นมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ตบท้ายด้วยสลันเนี่ยเอาของดีไปไว้ท้ายตลอดเลยเนี่ยแต่คือเพลงนึงมันก็แบบแก๊งๆอะคือแบบเน้นฟังสนุกฟังเอามันแบบ คือถ้าอยู่ในรถนี่ก็เปิดแบบ ลำโพงกระหึ่มนะอึ้งอึ้งอึ้งแบบแบบสไตล์เงี้ยคือแบบเปิดเอามันเลยเดี๋ยวฟังเอามันฟังเอาแบบเดือดดาลนะอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ต้องซีเรียสเรื่องเนื้อหาที่เขาจะสื่ออะไรมากมายเหมือนเพลงแบบเน้นฟังเอามันอะคือเข้าใจไหมคือเพลงมันแก๊งอะคือแบบโชว์ความแก๊งแก๊งแก๊งแค่นั้นจบไม่ต้องมีมากมายเนาะคือทำเพลงก็ไม่ต้องแบบ ทำเพลงให้มันสื่อความหมายให้มันออกมาได้ตลอดแต่เขาจะมีความหมายที่เขาสื่อออกมาในแต่ละของแต่ละคนที่เขาจะสื่อออกมานิดหน่อยไปแต่ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะครับผมบอกก็คือแบบเหมือนอยากพูดอะไรก็พูดไปแค่นั้นเอง ผมก็จับใจความได้ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าด้วยเพลงที่มันแบบมีหลายคนเยอะเกินอ่ะแล้วมันเล่าเรื่องค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันนิดหน่อยมันเลยจับใจความได้ยากเหมือนกันนะว่าเขาจะสื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เพลงก็สนุกฟังสนุกดนตรีเรื่องของ คนร้องหลายคนแล้วมันมีหลายสไตล์อะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบมีอะไรให้ดูเรื่อยๆมีอะไรให้เล่นหลายอย่างอะไรเงี้ยนะ โอเคโอ้พูดจะปวดพูดไม่ชัดนะใส่รีเทนเนอร์นั่นแหละก็ ไม่มีอะไรมากกันเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีคนขอมาด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็มีเพลงอะไรก็ขอมาอีกได้นะครับว่าจะให้ผมทำ reaction เพลงไหนถ้าผมสนใจเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมโอเควันนี้ก็แค่นี้กัน see ya goodbye.